เป็นไดเป็นไดใครเอง
เอาสูงสูงอ่ะ
ไม่ตัวเอง
พระโอรสว่าแม่นะ
ปักแล้วแม่สิเสียเอาลงนี่ก็ได้ว่างนี่ปัก
เอารถมา เอามา
บ่น่าเลย เอารถบ่น่ามากเลย เลยบ่ได้เป็นพระเอก
อำมาตย์ก็เลยเลยอำมาตย์ก็เลยบ่ได้เกิด
เลยบ่ได้เป็นพระเอก
เป็นพระธิดากันเลยตัว
เลื่อนขั้นได้ไหม ที่แรกเป็นดาวรุ่งโยกไปมากขึ้นเป็นอมาตย์เลยบ่ได้เป็นพระเอกครับ
โอ้
แม่ใส่สองเด้
เป็นหยังดีเบิดล่ะลูก
ไม่หยังดอกน้องเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วพระโอรสน่ะ
จะเป็นจังเก่าเลย
เพราะเพิ่นนั่นมาเขาเลยมันทันทีเลยบ่
เดี๋ยวพระโอรสก็เปิดเทอมแล้วอีกสองเดือน
หมดล้างมือ
พระโอรสก็สิมาแต่เสาร์อาทิตย์บัดนี้
โอ้ตาคิด
เอาเอา ไล่นี่ขึ้น
ได้นี่คือบ่
แม่น
พอเอารถมา ยายวิทย์ก็เลยเป็นโซน
เออ
โซนวิทย์เลย
ให้เป็นผู้เฒ่าเลย
ก็จะพารถมาเทาเบิดเลย
ฮัลโหลเล็กมาดิ
โลเล็กมากสิเฒ่าค่ะ
ข้างงานเลย
ข้างสั่นเลย
ข้างงาน
สิยานสิแลนน้ำหลานท่านบ่ก่อนทอดแบบ
เรือโลเล็กมาก
บ่ทัน
มือเลย
บอก
ก็สิเป็นตะเบิงเนาะอุ้ยอุ้ย
ข้างย่างเลย
แต่นี่ก็
เป็นไง
ขวัญอย่าเฝ้าไปขวัญ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่า
กำลังยางซ้ำนี่เด้คันยางคักกว่านี้เด้บัดนี้คันเร็วกว่านี้เด้
กะสิ จักแล้วบัดนี้
ไป ไปปล่อยยางเนาะขี่สมมกล
เรื่องวันนี้ก็ หัวซักไปเลยจ้ะ
พี่ชมตอนนั้นก็สิยังอันอยู่บ่หือ
อีสมนั่นนี่มันก็เริ่มสิระเบิดใส่ข่อยทุกวันแล้ว
หมายถึงว่าต้องการขั้นใหม่
เออ บอกใครซื้อมาให้ไหมนะ
บ่บ่
เพื่อได้โลเล็กขึ้นมาขี่รถเบิดสามพันได้สิได้เพราะเราหลาน
อีสมอีสมปินเผาหลายรอบ
ย่างมีหลานก็ได้ออกคันใหม่เย็
อี อีสมมาอีสมมาปินหลายรอบแล้วที
บ่ต่ำกว่าหกเทื่อเอา
มือมือนึงแม่ บ่นเว้าโพดนี่ข่อยก็แจ้งว่าข่อยเด้ข่อยไปเอาข้าวสารก็เลี้ยวมันเลี้ยว
เพื่อร่างเขาอยู่นี่ก็ได้พื้นที่เงี้ยมันยางเนาะมันก็จะยากอยู่ดิ
เลี้ยว เลี้ยวจังซี่แม่
ที่อย่างเดียวแล้ว
มันเงื่องเหลือเกินล้อหลังมันเงื่องขึ้นเลยแต่ว่าข่อยบังคับมันลงกึกเลยแม่ก็ซั่นมันข่อย
มันบ่
อู้บังคับได้
ปีนลงพองอีก
เออ
มานี่ต้องหัวเราะกบเกินมาได้แม่ก็ถือด่า
บ่
บ่บอกว่าพี่วิทย์ฟังต่อปานนี้แล้ว
บ่เพิ่งเว้ามันบ่นี่
ข่อยก็ฮู้เด้นี่ข่อยก็ฮู้
มื้อก่อนนี่แม่มันขึ้นจังซี่ได้ล้อทางหลังขึ้นจังซี่
คันมัน คันมันผิดพลาดมาเจ้าจังสิรู้นะ
ข่อย
คันแม่นได้เอิ้นรถ
คันมันล่มก็สิก็สิพี่วิทย์ล่ะเพราะว่าเรานั่งนี่
คันได้ปัวกันสิจังสิเอิ้นข่อยอ่ะ
เออ ปฏิว่ากับว่าได้ได้เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่นะ
แม่นปัว
เออใส่โอกาสนี่บอกคนดีครับ
อีหลีแล้วนี่เราเฮ็ดลับหลังข่อยหลายอย่างนี่โดยที่บ่บอกข่อยนี่เพราะเราฮู้แล้วว่าเราสิถือ
อนุโมทนาสาธุ
ถือเทศปกติก็เทศกันประจำอยู่แล้ว
อยู่ไปได้
ใส่ปวด
ถ้ารับไปไหนย่าย
บ่
ว่ามันน่าเอากล่องมาได้มาไง